ภาพทีละเจ้าภาพถ้าเวลาที่กำหนดไม่คลาดเคลื่อน นะครับถ้า จตุปัจจัยทุกเจ้าภาพนับเสร็จ นะครับเราก็จะนะครับถวายภัตตาหารเพลแด่พระคุณเจ้าพร้อมกัน หลังจากถวายภัตตาหารเพลพระคุณเจ้า นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องลงไปทานอาหารด้านล่าง
แล้ว ลูกน้องไปไหนอ่ะ
ทานอาหารเสร็จค่อยขึ้นมารับวัตถุมงคล
เรียกตัวได้แล้วเพราะมันจะสิบโมงแล้ว ให้มารวมตัวว่าขาดใครมั่ง
ถ้ารับก่อนมันจะฉุกละหุกนะครับลงไปทานอาหารให้เรียบร้อย ทานอาหารเสร็จค่อยขึ้นมารับวัตถุมงคล
เนี่ย ธรรมดามันต้องมารวมตัวก่อนแล้วจะสิบโมงแล้ว
จะได้เป็นขั้นตอนอันนี้ไม่รู้ท่านผู้ใหญ่นับหรือยัง ยังไม่ได้นับนะ
มันต้องนั่งรอเลยอ่ะ
อ่า ครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะครับก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีและน่าชื่นใจมีหลายท่านก็ชมเหลือเกิน ว่าองค์กฐินพอมาตั้งแล้วโดดเด่นผมบอกว่าธนบัตรนี่ทำอะไรก็มองดูสวยนะ <laughs> ทำอะไรก็มองดูงามอุ้ยลืมมองไปคุณนายอุไรวันมหาเทียนอันนี้ประธานที่ปรึกษาสภาอบตคุณนายก็มาร่วมอนุโมทนานะครับเป็นเจ้าภาพร่วมในงานทอดกฐินของวัดเกาะแก้วเหมือนกันขออนุโมทนานะครับกุศลผลบุญที่นะครับคุณนายได้มีจิตนะครับ เดินทางกันมาแต่ไกล <laughs> ตั้งใจกันมาแต่เมื่อปีที่แล้วนะคุณนายนะไม่ไม่เอามาแต่บ้านเราเอาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยเราตั้งใจนะครับว่าปีนี้เราจะได้มาทอดกฐินร่วมนะครับกับคณะที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหลายจังหวัดด้วยกันซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเรียกว่านะครับข้ามจังหวัดมาเลยอย่างจังหวัดราชบุรีต้องข้ามมาถึงสองสามจังหวัด นะครับมาสุดท้ายที่จังหวัดสมุทรปราการเข้าเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับอย่างกำแพง